Why you always in the mood? Fuck around, acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของบ้านแม่อำไพสมประสงค์นะคะเรียกว่าไม้กวาดนะคะ ไม้กวาดทางมะพร้าวแต่จะเป็นรูปแบบที่ไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่ ตรงนี้จะเป็นแบบว่า ตรงกลางจะโปร่งๆนะคะตรงกลางจะโปร่งๆ
โครงกลางเป็นโปร่ง
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะ
When I start to feel unattached.
อันนี้คือแม่ไพ
จ้า
แม่ไพเอ่อสมประสงค์
จ้า
แม่ไพสวัสดีค่ะ
แล้วสวัสดีค่ะ
แม่ไพเดี๋ยวเราจะทำไม้กวาดกัน
จ้า
วันนี้ขั้นตอนยังไงเดี๋ยว วันนี้บอกหมดเลยนะว่ามันมาอย่างนี้ได้
อืม เดี๋ยวเราตัดเองนี่
เราตัดเองอ๋อใช้
มีเครื่องมือเนี่ยบานมัน
ใช้อะไรใช้ใช้มีดอิโต้
นี่นู่นเรื่อย
อ๋อใช้เลื่อยอย่างนี้ แล้วก็เอาไม้เลื่อยตามที่ต้องการ
เนี่ยเลย
นะคะ โดยขนาดเท่าไหร่อะแม่
อืม
กี่เมตรนี่
ไม่รู้ประมาณเอา
ประมาณเอากะเอา
จ้า
อ๋อม้วนอย่างนี้นะคะ
แล้วเราทำยังไงต่อ
แล้วก็ต่อกับปูอย่างนี้นะคะพอได้ อันนี้ส่วนปลายก็จะเป็น
มันถูกใจ
ลักษณะไม้ก็จะแคบหน่อยเนี่ยเส้นไม้กวาดอะเส้นเนี้ยเอาทำยังไงอะแม่ทำจากไหนอะ
ไอ้เส้น แต่ก่อนเราเอง
แต่ก่อนเหลาเอง
ก่อนมีเยอะไงเราเราเอง
อ๋อแต่ก่อนเนี่ยเราเหลาเอง
นี่ไอ้ตอนนี้ต้องซื้อครับ
อ๋อ เราต้องไปซื้อเขา
โลสามสิบบาทแต่เดิมเราทำเอง
โลละสามสิบเหลาเอง
อืม
และอันนี้เราทำเองไหม
ทำเอง
อันนี้เราทำเองอันนี้เดี๋ยวตรงเนี้ยเราจะทำให้ดูนะ
ทำเอง นี่
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเส้นอ่าแบบนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรคะแม่
ที่เรียกก่อนนั้นเขาเรียกปอกที่แหลก
ทำเอง
แต่ที่ ไอ้ที่จะมาทำแบบเนี้ยนะสองวันนึงทำได้เนี่ย คิดหัวสมอง
โอ้ยเนี่ยในวันเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูปอกซีแหลกกันว่าเขาเขาทำยังไงสองสองวันที่แม่คิดมาไปเห็นแล้วก็คิดทำขึ้นมา
เราจะเออ
เพื่อที่จะมาใส่กับไม้กวาดที่เราใช้อยู่ดูกันเลยค่ะ
ทำทำอะไรทำอะไรก็นึกนี่
อืม
Fuck around, acting brand new. I ain't tryna
ม้วนเอาแม่
อ่าม้วนม้วนหยิบทางนี้ดิหยิบทาง
อันนี้ทางไง
นี้นะ
ทางนี้แล้วก็ม้วนอย่างนี้
เออ เออ
เออ
อย่างนี้
แล้วก็ม้วนสองทีสองทีอ่ะ
ทำอย่างนี้ เอาเอาพอ
เอาพอ
เอาเอาอันนี้นะเนี่ย อันนี้ใส่ไปนี่
อ่าอย่างนี้ ใส่
อันนี้ดิ
เอาอันนี้ขัดอันนี้
ไม่ใช่อันนี้ใส่
ขัดอันนี้ เออเออ
อะไรใส่
อันนี้ใส่รู
เอาใส่ใส่รูไหนอ่ะ
ใส่รู
อุ้ยใส่พิษ
ใส่รู เอาเป็นว่า พอสมควรแค่ตรงนี้ก่อน เพราะว่ารู้สึกมันยุ่งยาก นะคะ เห็นมันง่าย ๆ แบบนี้นะมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิด
แล้วไม่
เออถ้าท่านใดสนใจนะคะ ซื้อผลิตภัณฑ์เข้าไปดีกว่า
มัน
เนี่ย
นะ
ชื่อชื่อว่า
ถ้า
คะชื่อว่าไม้กวาด
อะไรพี่
ไม้กวาดเอ่อทางมะพร้าว
อืม
ไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะ
มะพร้าว
แต่ว่าเอ็นอันเนี้ยเรียกว่าปอกซิแหลก
ปอกสี
อืม
นะคะก็เดี๋ยวเรามาดูปอกซิแหลกกันดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไง
I'm way too alone and I'm known
แล้วก็ตักไปเลย
love away, but I want someone to love me. I need Someone who needs me. Cause it don't feel right when it's late at night and
ใส่ไป
เอาอันนี้ใส่ไปในปลอกที่แรก เอาก้านมะพร้าวใช่ไหมก้านมะพร้าวใส่ไป
เออ
ใส่ไปให้เต็มร่องเลยไหมคะแม่ตรงนี้เต็มร่อง
ไม่เต็มร่อง
อ๋อ ต้องค่อยๆยัดนะแม่นะ
อืมค่อยๆยัด
อ๋อ ค่อยๆยัด
ว่าใคร
ค่อยๆยัด อันนี้เราเราสั่งตามออเดอร์ใช่ไหมคะแม่
เออว่าถ้าใครเขาสั่งเราก็ทำ
ใครก็สั่งก็อันละห้าสิบบาท
นั้นห้าสิบบาทเราก็ทำให้พอดีแค่นี้
อ๋ออันละห้าสิบบาท
เราจะได้ต่อกันเสมอกัน
อ๋อ อ๋อค่ะ
อืม
แล้วยังไงต่อ
อ่ะจะใส่ได้ไหมนะ
อ่าใส่ได้
ใส่ด้าม
อืมใส่ด้ามพระก็โทรสั่งอย่างเช้านี่เนี่ย
อืม ก็บางบางคนเออวันนี้มีออเดอร์แล้วนะแม่เนาะเพราะว่าเห็นว่าสั่งไปถวายพระ สรุปก็คือถวายพระยี่สิบด้าม
อันนี้เขาสอดมา
ยี่สิบด้ามก็คูณห้าสิบไป แล้วไปส่งถึงที่เลยไหมหรือว่าอ๋อไปส่งให้ด้วย
ส่งถึงที่ อืม
แม่แล้วแม่แม่แม่ มีเบอร์โทรไหมคะ ติดต่อเงี้ย เบอร์อะไรคะ
เบอร์แม่นะ
เบอร์แม่
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สามเก้าเก้า
สามเก้าเก้า
ห้าสามสี่เจ็ด
ห้าสามสี่เจ็ด
That's what I fucking want.
อ๋อข้อดีข้อดีของไอ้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 ไม้กวาดอย่างนี้คือมันสามารถที่จะซ่อมแซมได้ เพราะบางคนเนี่ยใช้ไปเนี่ยมันหลุด
เนี่ย
แล้วก็ไปซื้อไม้กวาดอย่างนี้มาแล้วก็แล้วก็มาใส่มาใส่ได้
อืม มันไม่ใส่ได้
เรียกว่าเป็นการทำให้
เออ
เอ่อไม่ไม่เสียของเนาะ
เออ
ก็คือเรามีการหมุนเวียน
แต่ว่าคันคันเนี้ยเอามาซ่อมได้ทำงั้นซ่อม
จ้ะแต่เริ่มต้นสตาร์ทต้องมาซื้อที่นี่ก่อน <laughs> มาซื้อที่นี่ก่อนเพราะว่าท่านจะไปซื้อต่ออีที่แหลกนี่ไม่มี ไม่มีขาย
ไม่มี
Okay.
ตอกไปเนี่ยตอกแล้ว
อันนี้เป็นขั้นตอนการตอกละ
เออตอกแล้วตอกแล้วมันก็มันก็บานแบบนู้นไง
I've been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Hercules and his gifts, Spider-Man's control, and Batman with his fists. And clearly I don't see myself upon that list. She said, Where you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody
ขั้นตอนต่อไปนะ เดี๋ยวเราจะลงเขาเรียกว่าลงสี เขาบอกว่าเป็นสีเคลือบนะคะ เป็นสีเคลือบไม้นะคะ เรื่องนี้นี่นะคะสำหรับผิวโลหะและไม้นะ เป็นการเคลือบ เพื่อเพื่อเพื่ออะไรคะแม่ เราจะทาเพื่ออะไร
คือเคลือบให้มันมันอยู่ไงให้มันแน่น
ทาให้มันแล้วใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ของแม่เนี่ย มาให้แม่สอนได้ไหม
ได้
ยินดีเต็มใจอยากให้มา
บอกมาเลยมาเลย อยากให้มา เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ตายแล้วไม่มีใครทำต่อ
นั่น เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะ มันเป็นอาชีพเราได้แหละ อาชีพเสริมก็ได้นะคะ
อืม
ก็มาอยู่กับแม่เรียนรู้กับแม่
อืม
ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้แล้วก็เดี๋ยวจะมีพิกัด
เออมา
GPS อยู่ที่ใต้คลิปสนใจก็สั่งผลิตภัณฑ์โทรศัพท์มากิ้งก้างมานะคะ
ถ้าท่านใดสนใจนะคะ
แล้วก็ในวันนี้เดี๋ยวยังไง ก็รบกวนเวลาแม่เท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
จ้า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  จ้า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 
บ๊ายบายบ๊ายบายแม่บ๊ายบายหน่อ
บ๊ายบาย
ย
Alone. Even when you go through changes, even when we're old, remember that I told.